สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับ นะครับเป็นเลขดับสนิท สี่สิบเก้า งวดติดต่อกันนะครับผมในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับผมในส่วนของหลักหน่วยล่างสถิติตั้งต้น สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับผมจนถึงวันที่สองพฤษภานะครับรวมทั้งหมด สี่สิบเก้า นะครับมาดูว่า งวดที่ ห้าสิบ จะเดินต่อหรือเปล่านะครับจะหยับจะดับอยู่หรือเปล่านะครับผมก็สูตรในการคำนวณนะครับผมร้อยหนึ่ง สิบ หนึ่งหน่วยหนึ่งบวกหนึ่งคงที่นะครับร้อยครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่หนึ่งหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งคงที่นะครับวันที่ สิบหกธันวานะครับผม เก้า หนึ่งเป็นสิบบวกสาม สิบสามได้สามเป็นเลขดับออกเจ็ด ศูนย์หลักหน่วยนะครับผมเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มานะครับวันที่สามสิบธันวานะครับสาม เจ็ดเป็นสิบนะครับ บวกเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดได้แปดเป็นเลขดับออกหนึ่ง เก้านะครับผมหลัก หน่วยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับผมวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับผม สาม สามเป็นหก หก หก สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามได้สามเป็นเลขดับออกหนึ่ง ห้าหลักหน่วยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มานะครับผมวันที่หนึ่งกุมภานะครับหก ห้า สิบเอ็ดนะครับหนึ่งบวกสามเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าได้ห้าเป็นเลขดับออกเก้า เจ็ดหลักสิบเป็นอ่าหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดนะครับผมเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มานะครับวันที่สิบหกกุมภาหก ห้า สิบเอ็ดนะครับผมหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด นะบวกหนึ่งเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับออกสาม เก้าหลักหน่วยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับผมวันที่ หนึ่งมีนาครับผม แปด หก สิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกได้หกเป็นเลขดับออกเจ็ด สามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับวันที่สิบหก สิบหกมีนาครับผม สอง เก้า สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกหนึ่ง สิบสองได้สองเป็นเลขดับออกหนึ่ง เก้าหลักหน่วยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มาหนึ่งเมษายนนะครับสาม หกเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับออกศูนย์ ห้าหลักหน่วยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาสิบหกเมษายนนะครับสิบก็คือห้า ห้าเป็นสิบก็คือบวกเจ็ดก็ได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดได้แปดเป็นเลขดับออกห้า หกหลักหน่วยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับวันที่สองพฤษภาก็จะเป็นอ่าหนึ่ง สี่เป็นห้านะครับ ห้าบวกสามเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับออกหนึ่ง แปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มาแล้วก็วันที่สิบหกพฤษภานะครับมาดูว่าจะดับต่อยาวๆหรือไม่นะครับสาม หกเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ